สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ วันนี้มารีวิวกับงานเสื้อทีมนะคะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นงานเสื้อคอกลมแขนยาวนะคะ เรียกว่าเป็นเสื้อทีมเรือนั่นเองค่ะ แล้วก็ขาดไม่ได้นะคะ กับงานสกรีนนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันใกล้ๆนะคะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้สีจริงนะคะ จะบอกว่าสวยมากสีชมพูเข้มมากนะคะ สดมากๆเลย ใครที่ชอบเสื้อโทนสีชมพูนะคะพลาดไม่ได้นะคะ อันนี้คือด้านหน้าของตัวเสื้อนะคะ มาจากทีมงานของสิทธิ์กฟผนะคะ เรือลูกพระนารายณ์นั่นเองโหชื่อสวยมากนะคะ เรือลูกพระนารายณ์สถานนาทีนะคะเราก็จะมีโลโก้นะคะ มีโลโก้ที่เป็นรูปเรือนะคะ เหมือนคนกำลัง แข่งพายเรือกันอยู่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ ให้ดูใกล้ๆนะคะว่างานวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่างานจริงสวยมากนะคะ แล้วก็สีเด่นจริงๆเลยก็คือสีชมพูนะคะ ให้ดูตั้งแต่ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าของด้านบนจะเป็นเสื้อคอกลมนะคะ เสื้อคอกลมแล้วก็มีงานสกรีนสิทธิ์กฟผนะคะ เรือลูกพระนารายณ์อันนี้ก็จะเป็นแบบนะคะที่จบงานให้ลูกค้าก่อนนะคะว่าแบบที่จะสกรีนนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับวันนี้คลิปอาจจะไม่นิ่งนิดนึงนะคะ ต้องขอโทษลูกค้าไว้ก่อนเลย เพราะว่าขาตั้งกล้องหักไปเลย ใช้งานจนหักไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานสำหรับเนี่ยค่ะสองตัวสำหรับด้านหน้านะคะ แล้วก็ที่สำคัญคืองานเสื้อเรานะคะ จะเป็นงานแขนยาวค่ะ งานแขนยาวแล้วก็จะมีงานจำด้วยงานจำเป็นแบบไหนงานจำเป็นแบบนี้ค่ะ นี่เลย งานจำนะคะ จะมีการจ้ำที่ข้อมือข้อแขนนั่นเองค่ะ ใครที่ชอบงานสไตล์นี้นะคะ ก็สามารถสั่งได้เลย งานจริงนะคะสำหรับเสื้อเรานะคะ มี หลายโทนสีเลย เหลืองแดงส้มเขียวน้ำเงินนะคะ มีหมดเลย แต่สีที่นิยมก็จะเป็นสีชมพูนะคะ เพราะสีชมพูก็จะ สวยหน่อยนะคะ สวยมาก ไม่ใช่สวยหน่อย สวยมาก ต้องใช้คำว่าสวยมากนะคะ ใครที่อยากได้สีชมพูก็ติดต่อมาได้นะคะ รวมไปถึงงานสกรีนนั่นเองค่ะ สำหรับงานด้านหลังนะคะ มาดูกันต่อค่ะ ก็จะเป็นงานสกรีนเช่นกันนะคะ ด้านหลังจะเขียนว่าหมอยาฟาร์มานั่นเองนะคะ ฟาร์มาซีอะไรอย่างนี้นะคะ ตลาด เอ ซี ค่ะ แล้วก็จะเขียนว่าลำวง โฟร์ เอส Combo นะคะ โฟร์ เอส สร้างสรรค์นั่นเองค่ะ ก็ใครที่อยากได้งานเสื้อสวยๆแบบนี้นะคะ ให้ดูเต็มๆนะคะสำหรับ งาน งานเสื้อ เสื้อทีมเรือพร้อมสกรีนนะคะ ถ้ามีโลโก้มีชื่อทีมอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถสั่งงานสกรีนได้เลยค่ะสำหรับงานเสื้อก็เป็นแขนยาวแบบนี้นะคะ แขนยาวตรงแขนนะคะ แขนจะเป็นสีเดียวกับด้านหลังนะคะ แขนเสื้อที่เป็นแขนยาวนี่เดี๋ยวให้ดูก่อน สำหรับงานด้านหน้าเขาจะสีสดแบบนี้นะคะ คอเสื้อแขนเสื้อแล้วก็ด้านหลังจะเป็นสีเดียวกันก็คือจะเป็นสีชมพูหวานนิดนึงนะคะ จะเป็นสีชมพูโทนหวานๆนะคะ แต่ด้านหน้านะคะจะเป็นสีชมพูบานเย็นแบบแป๊ดๆเลย ใครที่ชอบความแป๊ดนะคะ ก็ เลือกสีนี้ได้ค่ะ จริงๆเรามีหลายสีมาก ลองทักแอดมินนะคะ ทักแอดมินมาคุยกันก่อนได้นะคะ ว่าอยากได้แบบไหนขอดูตัวอย่างเสื้อหน่อยนะคะ เราก็จะมีสีเสื้อให้ดูแล้วก็เลือกได้นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ เดี๋ยวลูกค้าเรียกแก๊ปมาที่ร้านนะคะ แล้วก็แยกออเดอร์ส่งให้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ